ใกล้จะ สองทุ่มครึ่ง แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เวลาที่ รถนำเที่ยวกีฮะนะครับ จะออก จากสถานีต้นทาง Lopburi นะครับ เดี๋ยวเป็นขบวน 952 นะครับ Lopburi กรุงเทพ ก็มีขบวน 606 นะครับ รถบรรทุก ปูนซีเมนต์นะครับ ลำพูนหินลับ เข้าสถานีมาด้วย
นะครับเพราะนั้นไปถึงสถานีกรุงเทพลงไม่ทันแน่แนะนำให้ลงบางซื่อนะครับ ครับคันนี้คันสองครับเดินที่นั่นครับ
ครับ ครับ โทษนะครับ
จากบางซื่อแล้วรับส่งผู้โดยสารนะครับ สามเสนชานชาลาอยู่ฝั่งซ้ายมือบางซื่ออยู่ฝั่งนี้สามเสนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็สถานีปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ท่านใดหิวแล้ว บางซื่อก๋วยจั๊บเที่ยงคืนที่สถานีเลย นะครับออกข่าวออกหลายช่องอยู่ สามเสนราชวัตรทั้งเส้น สถานีกรุงเทพขวามือนะครับเยาวราชซ้ายมือสามย่านครับหิวแวะทานกันก่อนนะครับ ของฝากเบรกช่วงพักขากลับ จะมีวุ้นนะครับ มีไข่เค็มของ Lopburi ไข่เค็ม Lopburi ดินสอพองนะครับใช้ดินสอพองนะครับ แล้วก็จะมีส้มเขียวหวานให้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้รอเวลานิดนึงครับ
น้ำไม่ได้อะ
เฮ้ยอ้าว
อีก1 นาทีครับของว่างขากลับ วันนั้นได้ฉลอง วุ้นทานได้ไข่เค็มทานได้ส้มทานได้เลยนะครับ โอเคครับจากนี้ทริปต่อไปรถจากไอ้น้ำวันที่ 26 มีนานะครับมาอยุธยานะครับวันสถาปนากิจการรถไฟนะครับ และถัดไป วันที่ 2 วันที่ 3 เมษายน รถ สงครามโลกครั้งที่ 2ที่แก่งคอย นะครับไปดูสะเก็ดระเบิดที่โรงรถจักรแก่งคอยผมและกรุงเทพแก่งคอยโรงรถจักรแก่งคอย เป็นทางของฝ่าย ของทหารญี่ปุ่นที่นั่นนะครับของพันธมิตรนะครับอยู่ที่นั่นและญี่ปุ่นทิ้งระเบิดลงที่นั่นนะครับตั้งแต่ตัวนะครับ โรงรถจักรแก่งคอยของผมยาวนะครับไปถึงวัดแก่งคอยเนื่องจากว่าเป็นทางน้ำนะครับที่เขาลำเลียงขนส่งนะครับ อาหารนะครับ ในสงครามโลกครั้งที่2นะครับเพราะนั้นนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารและจองตั๋วล่วงหน้าได้30 วันครับ3ช่องทางครับ เว็บไซต์การรถไฟ เข้าจองตั๋วที่ D-Ticket 2โหลดแอปพลิเคชัน D-Ticket การรถไฟแห่งประเทศไทย 3นะครับ ที่สถานีทุกสถานีเดิม 444 สถานี มีสถานีกรุงอางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เพิ่มอีกหนึ่งเป็น 445 สถานี ยกเลิกไป2ล่าสุดก็คือบางเขนและหลักสี่เพราะนั้นเหลือ 443 สถานี นะครับ ตั๋วจะเต็มไวเพราะทุกคนอยู่บ้าน ใช้โทรศัพท์ได้ทุกคน อยู่ที่เน็ตใครไว โอเคนะครับ ทริคง่ายๆใช้โทรศัพท์จอง ใน D-Ticket อยู่หน้าเว็บไซต์พอท่านคีย์เข้าไปกดไปจองที่ไม่ได้ต้องกรอกข้อมูล